สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ สวัสดี FC ร้าน US Group เซียงกงทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันคลิปนี้นะคะ ออยมาให้สมกับคำล่ำลือมาให้สมกับการรอคอยนะคะ ที่พี่ๆรอคอยรถ 12 ล้อนะคะ มาวันนี้นะคะมาพร้อมกับซีรีส์700 ค่ะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ 380 แรงม้าค่ะ สภาพบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ หัวเครื่องคัสซีนะคะ มาสภาพกริบเลยนะคะ โดยเฉพาะชุดแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขากระจกแก้มกันชนนะคะ มาด้วยหัวสีเขียวมิ้นท์แบบนี้ตัดกันมากๆเลยค่ะ สภาพสวยกริบเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราดูหัวแล้วเรามาดูในส่วนของคัสซีกันบ้างค่ะ สภาพของคัสซีนะคะ บอกได้เลยว่าน้อยมากนะคะที่รถ 12 ล้อนะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่นจะได้คัสซีแบบนี้นะคะ ก็คือคัสซีเดิมๆที่ไม่มีสนิมเลยนะคะ มาสวยมากเลยนะคะคันนี้ใครที่ได้ไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้มาแบบโหนางฟ้ามาเลยนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปทำกำไรหรือเอาไปใช้งานเองก็คุ้มแน่นอนค่ะ เป็นตัวรุ่น2เพลานะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพลาท้าย2ตัวนะคะ เป็นตัวรุ่น2เพลาค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 12 ล้อนะคะ แหนบหน้าหลังถุงลมค่ะ คัสซีคันนี้ดูตั้งแต่หัวจรดท้ายนะคะ ก็ไม่เจอสนิมค่ะ เพราะว่ามาเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ รถของเรานะคะเฮียลงไปคัดสรรเองที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยได้สภาพแบบนี้มานะคะ รับรองว่าถูกใจพี่ๆถูกใจ FC แน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ จอดรอพี่ๆอยู่ที่ US หนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ค่ะ ที่ 036733641 นะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอยู่ไม่ข้ามวันนี้แน่นอนค่ะ ต้องมีคนมามัดจำนะคะคันนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้ใครบอกว่าแพงไม่แพงเลยนะคะคันนี้มาสภาพเดิมๆนะคะ มาสภาพสวยๆแถมราคาก็ถูกด้วยค่ะ เดี๋ยวอ้อยพาขึ้นชมภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ว่าหัวสวยแล้วเครื่องสวยแล้วนะคะคัสซีสวยแล้วหัวเก๋งจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โหสูงมากเลย <laughs> เดี๋ยวพาชมภายในหัวเก๋งกันบ้างค่ะ สภาพภายในบอกได้เลยว่า เหมือนรถใหม่เลยอ่ะ สวยมากนะคะ อันนี้รอล้างทำความสะอาดนะคะ พี่ๆเพิ่งจะประกอบเสร็จนะคะ เพิ่งจะประกอบเสร็จผ่านไปแค่ 10 นาทีนะคะออยก็เอามารีวิวให้พี่ๆได้ชมนะคะ เพราะว่า ทนแรงต้านทานไม่ไหวนะคะ โทรมาตลอดเลยนะคะ ว่ารถ 12 ล้อมาหรือยังนะคะ รถมาหรือยังถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนะคะ มาแล้วนะคะ เข้ามาชมได้ค่ะที่ร้าน US หนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ สภาพสวยมากเลยค่ะ ภายในหัวเก๋งนะคะ ยังสะอาดยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตอนนี้รอทำความสะอาดรอล้างนะคะ อันนี้ให้ชมเป็นสภาพเดิมๆที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะ ขออนุญาตลงนะคะ โอ้โห สูงมากนะคะ รถคันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 550,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ฟังไม่ผิดค่ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 550,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรมาจับจองเลยนะคะ อ้อยบอกเลยว่าคันนี้นะคะ อยู่ไม่ข้ามวันนี้แน่นอนนะคะ ต้องมีการปิดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่รอติดตามนะคะ รอดูรถซีรีส์700 กับร้าน US Group เซียงกงของเรานะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ